สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจสอนอบรมเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD i Draw นะครับ เสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะ คนก็ออกมาลดแล่น <laughs> วันนี้ มาดูเคสของคุณจารุวัฒน์ที่ส่งเข้ามาใน ไลน์นะครับ น่าจะมาจากทาง YouTube Channel เนาะ เป็นการขึ้น part เริ่มต้นนะครับ ถ้ามีเคสอะไรสอบถามมาก็สอบถามมาได้นะครับ อธิบายไปถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ในลักษณะนี้นะ ถ้ามีเวลาว่างนะครับผม มาดูเลย ชิ้นงานก็คือเป็นชิ้นชิ้นนี้นะ ชิ้นงานก็คือเป็นชิ้นชิ้นนี้ นี่ส่งมาในไลน์นะ คุณจารุวัฒน์นี่ ไม่ขออนุญาตไม่เปิดเผยข้อมูลของผู้ส่งเข้ามานะ จารุวิทย์คุณจารุวิทย์ นี่เป็นชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เมาส์ผมคลิกค้างซ้ายมีปัญหานี่ตัวนี้นะครับก็รูปที่ได้มาก็เป็นรูปลักษณะนี้แหละนะครับ เป็น isometric view ขนาดที่ให้มาก็ครบนะครับ ถ้ามาเป็น isometric view อย่างเงี้ยเราดูแบบง่ายอยู่แล้วนะครับขออนุญาตไปปิดกระจกนิดนึง โอเค นะครับ คราวนี้ ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา ถ้าให้เป็นมาเป็นภาพฉายก็อาจจะต้องใช้วิธีการอ่านแบบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปด้านซ้ายมือ โอเค เบื้องต้นเลย เดี๋ยวผมจะมาที่ new นะครับ แล้วก็เลือก metric แล้วก็ standard millimeter จุด IPT เพราะว่าหน่วยเป็นมิลลิเมตรเนาะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลย ขยายหน้าจอสักหน่อยนะ ปั๊บ หลังจากนั้นนะครับ เหมือนเดิมปรับเป็น isometric view ก่อน เพื่อที่จะให้เห็น ทิศทางของชิ้นงานเป็น3มิตินะครับ โอเค อย่างเงี้ยผมดูแบบเราสามารถสเก็ตเข้าไปที่ด้านซ้ายมือ ก็คือด้านข้างนั่นเอง ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ด้านซ้าย สเก็ตเป็นตัว L แล้วก็ extrude เข้าไปเลยนะครับ มาดูเลยไปที่ start 2D sketch ผมเลือกที่ X Y Z plane แล้วกัน แล้วก็เลือก create sketch ต่อไปผมจะสเก็ตเป็นตัว L แล้วค่อยมาตัดนะครับ ผมใช้คำสั่ง rectangle เลยง่ายๆ เริ่มจากจุด origin นะครับ กว้างยาว ยาว 100 สูงเท่ากับ 18 นะครับ enter เสร็จแล้ว เราจะใช้เส้นก็ได้นะครับ แต่เราจะต้องลาก 3-4 ทีเนาะ ผมใช้ rectangle จากมุมนี้เหมือนเดิม ลงมา ยาวเท่ากับมันจะมี 34 บวกกับ r r เท่ากับ 22 แล้วก็กดแท็บมานะครับ หนาเท่ากับ 13 นะครับ ดูแบบดีๆ ง่ายๆเลย ต่อไปผมจะมาตัดตรงนี้ ใช้คำสั่ง rectangle นั่นแหละ ปึ๊บ สเก็ตเข้าไป สูงเท่ากับ เนื่องจากว่า เขาให้มาเป็น 7 นะครับ สูง 18 เราก็จะเหลือ 11 ถูกไหม กดแท็บยาวเท่ากับ 35 enter ครับผม ส่วนตัดมีแค่นี้ ส่วนที่ถามเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่เป็น revolve นะครับ ทางลูกเพจเรายังทำไม่ได้น่าจะงงอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆ โอเค เสร็จแล้ว finish sketch ไป ผมจะมาใช้คำสั่ง extrude ก่อน ผม extrude ที่โปรไฟล์นี้ โปรไฟล์นี้เลือก behavior เป็นแบบ symmetric นะครับ แล้วก็ความหนาเท่ากับ 66 แล้วก็โอเค หลังจากนั้นเราจะได้ลักษณะนี้มา ต่อไปผมจะมา create sketch ที่ผิวนี้ เลือกไปที่ผิว แล้วก็เลือกไปที่ create sketch คราวนี้ผมใช้คำสั่งลายครับ ตัดที่จุด origin นี้ จุดมันจะเป็นจุดตัดตรงนี้นะครับ เขาจะฉายมาเราก็เลือกเลย กลับไปที่ front view เหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วก็จิ้มมาแล้วก็คลิกซ้ายค้าง อุ้ย เมาส์ผมมันคลิกซ้ายค้างมีปัญหา ก็จะใช้ option นี้ไม่ได้ ผมใช้คำสั่ง circle เลยง่ายๆ เอาคลิกวางตำแหน่งใดๆ r เท่ากับ 22 r 22 เท่ากับ 14 จัดไป แล้วก็มาที่ tangent นะครับ เลือกที่เส้น 1 เส้น 2 นะครับ ดึงมาให้สัมผัสพยายามให้เลยนะ พยายามให้เลยแล้วก็ค่อย trim ออกดีกว่า แล้วก็ใช้คำสั่ง trim ครับผม แล้วก็จิ้มปลายเส้นนี้ออก อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แต่ผมจะมาปรับจุดกึ่งกลางเนี่ยให้ตรงกันในแนวตั้งก่อน ใช้คำสั่ง vertical constraint แล้วก็เลือกที่จุด 1 จุด 2หลังจากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง dimension constraint จิ้มไปที่จุดด้านบน มาที่จุด center นี้ อุ้ยอย่ารีบ จุดด้านบนมาที่จุด center นี้เท่ากับ 34 ครับผมโอเค เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเส้นนี้ให้เป็น construction line คราวนี้ ผมจะ mirror แล้วกัน แต่การที่จะ mirror เราต้องมีเส้นอ้างอิง ผมใช้คำสั่งลายลากจากจุดนี้ มาที่จุดนี้แล้วกัน เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น construction นะครับ จิ้มไปที่ mirror ครับ เปิบเส้นหนึ่ง mirror line แล้วก็จิ้มไปที่เส้นที่เพิ่งเขียนขึ้นมา แล้วก็ apply ครับ คราวนี้ ผมจะลองตัดดูนะผมจะลองตัดดู finish sketch ก่อน นี่ ถ้าตัดไม่ได้อย่างเงี้ย ผมจะต้องมาทำการ project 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 ไปที่ sketch 2 double click edit นะครับ แล้วก็มาใช้ project geometry นะครับ เลือกไปที่เส้น 1 กับเส้น 2 ครับผม แล้วก็เส้น 3 ครับผม คลิกขวาโอเค ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น construction line นะครับ finish sketch หลังจากนั้นเราก็ extrude ได้เลย ข้อดีอ่ะจุดที่มัน intersection นะครับ เขาจะไม่มีปัญหาเหมือนเวอร์ชันเก่าๆ คราวนี้ผมเลือกเป็นแบบ boolean เป็นแบบ cut คราวนี้ symmetrical แล้วก็เลือกเป็นแบบ all กดโอเคครับผม จบแล้วหนึ่งนะครับ ต่อไปจุดที่สำคัญก็คือจุดตรงกลางเนี่ยน่าจะทำให้งง เดี๋ยวผมจะตัดก่อนเลยนะครับ ตัดให้ดูผมมาเลือกที่ YZ plane แล้วก็เลือก create sketch ที่ระนาบตรงกลางนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมเอียงนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยสี่เหลี่ยมเอียงลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้คำสั่งนี้เลย rectangular แบบ 3 point จิ้มไปก่อน ลากไปก่อน จุด center อยู่ตรงไหน จุด center อยู่ที่ตรงนี้ครับผม เราเอา center เนี่ยมาทับกับจุดintersection ตรงนี้เลย ผมมาใช้คำสั่ง constraint ที่ชื่อว่า coincident เลือกไปที่เส้น แล้วก็เลือกมาที่จุดครับ คราวนี้เปลี่ยนเส้นนี้ให้เป็น center line คลิกขวาเลือก center line ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น construction line นะครับ เอาแค่ center line เท่านั้น คราวนี้ผมจะมาล็อกตำแหน่งไว้ก่อน dimension จิ้มไปที่จุดนี้ กับจุดนี้ครับ ล็อกขนาดไว้สักหน่อย ให้เลยเนื้อ solid เท่านั้นพอนะครับ ต่อไป center ระยะเท่าไหร่นะ R16 เห็นไหมฮะ ดู key ดีๆ เขาบอกว่า R16 เพราะฉะนั้น 16คูณ2เท่ากับ 32 ครับผม เราก็จะได้ลักษณะนี้แล้ว ต่อไปองศามันยังไม่ครบ dimension นะครับ จากเส้นนี้ถึงเส้นนี้เท่ากับ 25 องศา จบปิ้งเลยนะครับ อย่างนี้ finish sketch ไปปั๊บแล้วก็ revolve ครับผม เลือกโปรไฟล์ก่อน 1 2 ครับ เอาให้โดน เอาให้โดน เอาใหม่ 1 แล้วก็ 2 ครับ แล้วก็ axis นะครับ คราวนี้ boolean ผมเลือกเป็นแบบ cut นะครับ อย่างเงี้ยคือเขาไม่เลยใน solid ไม่เป็นไร เราโอเคไปก่อน แล้วเราค่อยมาที่ sketch แล้วก็คลิกขวาเลือก share sketch นะครับ double click ที่เลข 50 เลยใส่ 60 ไปอ๋อโอเค โอเค คนละฝั่ง ตรงนี้ต้องเป็นสัก 50 no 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 มากไป 40 แล้วก็กดอัปเดตครับผม เขาก็จะตัดเนื้อ solid บล็อกไปเลย แต่ต้องระวังฝั่งนี้นะ เรามาเพิ่มซะหน่อย โอเค อย่างนี้นะเพื่อนๆ ต่อไปผมเหลือ fillet แล้วก็เจาะรูเท่านั้นนะครับ ผม fillet ที่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปซ่อนสเก็ตก่อนคลิกขวาเลือก visibility ตรงนี้คลิกไปที่ขอบเลยเลือกไปที่ fillet แล้วก็ใส่ไปเลยฮะ R5 ติ๊กบวกครับ ฝั่งนี้ R6 นะครับ มันไม่เท่ากันนะ อย่าเพิ่งติ๊งต่างว่ามันเท่ากันนะครับ R6 ติ๊กบวกครับ หมดแล้วนะครับ ตัว fillet ด้านล่างตรงนี้ไม่ใส่นะครับ สังเกตว่าเขาจะไม่มีเส้นที่มันเป็นเว้าเนาะเขาจะเป็นเส้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเส้น corner ให้เห็นอยู่ว่ามันเป็นเส้นเลียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค ต่อไปผมทำอะไรได้แล้ว เจาะรูครับ diameter 19 ใช้โฮครับ เลือกไปที่ผิวนี้ แล้วก็เลือกไปที่ขอบโค้งที่จะให้ทำการ ร่วมศูนย์ผมก็ใส่ไปเลยครับ 19 เอาใหม่ เอาใหม่ โฮ เลือกไปที่ผิวครับ แล้วก็เลือกไปที่ผิวที่จะให้ร่วมศูนย์ 19 เลือกเป็นแบบตรงนี้นะ Simple Hole นะครับ แล้วก็ To All ครับผม เส้นผ่านศูนย์กลาง 19 ครับผม เท่านี้เลย ติ๊กบวกครับ ด้านบนมีอีกนะ แต่ด้านบนจะเป็นในลักษณะของสเก็ตนะครับ คราวนี้ผมจะใช้คำสั่งสเก็ตแล้วกัน เลือกไปที่ผิวนี้แล้วก็เลือก Create Sketch คราวนี้ผมใช้คำสั่ง rectangle แบบ two point center จิ้มไปที่บริเวณนี้ ขึงระยะครับ ด้านนี้เท่ากับระยะ 28 ครับ ด้านนี้เท่ากับ 33 นะครับ enter คราวนี้ ESC ออกจากคำสั่ง fix horizontal constraint no ไม่ได้ใช้ vertical แทน จิ้ม 1 จิ้ม 2 ครับ คราวนี้ก็ให้ dimension ครับ จากผิวนี้ถึงขอบนี้นะครับ เท่ากับ 51 ไป ต่อไปผมก็จะได้จุด intersection 4 จุดนะครับ เอาไว้เป็นจุดอ้างอิงในการเจาะรู finish sketch ไป ต่อไปใช้คำสั่ง hole ครับเหมือนเดิม รูเท่ากับ 12 ผมให้เป็น 12 เลย จิ้มไปที่จุด corner 4 จุดพร้อมกัน นะครับจุด corner 4 จุดพร้อมกัน เหมือนจุด 3 ผมคลิกผิดนะ เดี๋ยวผมลองใหม่ ถ้าอะไรที่เราไม่ชัวร์อย่าเพิ่งคลิกไป accept ยืนยันนะครับ มันจะทำให้แบบเราผิด อย่างนี้รูเท่ากับ 12เจาะทะลุ เจาะทะลุนะครับ เจาะทะลุลักษณะนี้กดโอเคไป จบเลย นะครับ จบเลย นี่ เปลี่ยนวัสดุสักหน่อยเป็น steel เขาบอกว่าอะไร A4130 steel ก็คือผมใช้เป็น steel นะครับ นั่นแหละง่ายๆ คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็น สีสักหน่อย ซึ่งไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะครับอย่างเงี้ย นี่อ่ะ อย่างนี้นะครับวิวปึ๊บ เปิดเฉด นี่ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่คลิกขวา iProperty นะครับ Physical เอาเป็นปริมาตรก็ได้นะครับ Volume ตรงนี้ เท่านี้นะครับ เขียนออกมาแล้วต้องได้เท่านี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมแอดมินอุ้ยนะครับ เพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD i Draw ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ลองเอาไปทำตามกันดู ใช้ได้กับทุกซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันเป็น 3D Parametric ท่านใดใช้ Autodesk Fusion 360 อยู่ก็ลองเอาไปใช้งานดูได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย